เปิดราศีจะมีเงินก้อนโตภายในเดือนนี้ 5 อันดับราศีเดือนตุลาคม 2566 เดือนดวงเปลี่ยนแต่ละราศีมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป โดยมีหลายราศีอยู่ขั้นดวงดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 อันดับราศีดวงดี เดือนตุลาคม 2566 ได้แก่ อันดับที่ 1 ราศีกุม ถือว่าเป็นราศีที่มีดวงแห่งความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ชัดเจนมากๆ ดังนั้นถ้าช่วงปลายปีใครรอรุ้นการเลื่อนขั้น ขยับตำแหน่ง หรือคิดเรื่องการเรียนการศึกษา อยากเรียนต่อในเดือนตุลาคมนี้จะมีโชคดีๆเข้ามา มีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่มีการเติบโตที่ดีขึ้นเช่นกัน อันดับที่ 2 ราศีตุล อยู่ในกลุ่มดวงการเงินพลิกฟื้น คล่องตัว มีช่องทาง มีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝัน ทั้งในเรื่องของโชคลาภและรายได้ประจำ จะมีข่าวดีเข้ามา อาจมีเงินก้อนโตภายในเดือนนี้ เพราะเรื่องเงินที่เคยมีปัญหาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ช่วงรอยต่อที่อาจจะมีสั่นสะเทือนบ้าง แต่ผ่านแล้วจะพุ่งทะยาน อันดับที่ 3 ราศีเมถุน อยู่ในกลุ่มราศีดวงการงานดี วาสนารุ่ง มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานที่ดีขึ้น จะมีความช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย เกิดความเจริญก้าวหน้าวาสนาในเรื่องของหน้าที่การงานจะดีขึ้น การเดินทางนำโชคเข้ามาให้ อันดับที่ 4 ราศีเมษ เป็นราศีที่มีความต่อเนื่องที่ดีในเรื่องของการเงิน จากที่เคยคุยเจรจา หากกำลังรอคำตอบ จะพบคำตอบและช่องทางที่ทำให้รายได้ดีขึ้น เป็นราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแต่ในทางที่ดี การงานจังหวะก้าวหน้ามากกว่าเดิม เรื่องไม่สบายใจ ความอึดอัดใจจะน้อยลง มีผู้ใหญ่ช่วยแก้ปัญหา มุ่งสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก อันดับที่ 5 ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสเรื่องรายได้ใหม่ๆ การเงินดีขึ้น ค้าขายได้เยอะขึ้น ร่วมหุ้น จับมือมากขึ้น จึงส่งผลให้รายได้มากขึ้น แต่รายจ่ายภายในบ้าน หรือเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวก็อาจตามมากขึ้น ถึงอย่างนั้นก็นับเป็นจังหวะการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ